โอ้ยค่ะไปดีค่ะคุณพี่
โอ้ยไม่เป็นไรค่ะ ลูกนางกูติดแล้ว ทัพเรือของคุณอาขุนปาน มึงยิ้มทำไม หน้ามึง
ทหารฝรั่งเศสออกไปหมดหรือยังไม่หมด ผมว่าติดคำนี้
พี่เก่งคำก่อนพี่เก่งคำดิ พี่กำลังได้แล้วเนี่ย เขาไม่ยอมให้เข้ามานั่นห่วงพี่ไง มีเรื่องเราสู่กันมากูลืมแล้วนะ อย่าเพิ่งติ๊กดิมันนิดเดียว
อำนาจบุญ จำไม่ได้ ให้เขาขับรถ พี่หมี มาลืนไม่งานไม่งา
อะไร สมุดข่อยนี่ ไม่ต้องนับอย่านับนับแล้วม้ามันได้ยินอ๋อเจ้ามาเอา
คุณจะเอามาเมื่อไหร่ก็เมื่อ อึ่งเดี๋ยวเราไปซื้อเมล็ดผัก ส่วนสมุดค่อยจะ สมุดค่อยวะ
สมุดค่อย สมุดค่อยก็คือสมุดเจ้านั่นแหละ
อะไร อะไรถอยหลังเหรอหลบไป หลบไป
ไปไม่นานหรอกเจ้าค่ะ เจ้าค่ะเฉยเลยขอโทษ ป้าผิงไปแล้ว
หยุดเดี๋ยวนี้ ไอ้ไม่ต้องไป กลับมานี่ จริงพุทธเจ้าค่ะ ไอ้เนี่ยแหละตัวดีกูบอกเลย
ไม่ก็มันเห็น
เฮ้ย เฮ้ย
ว่าที่นี่
โอ้อ้าว แม่หญิงแพรจีนเป็นคนงามราวกระเบื้องเคลือบและเป็นถึงลูกพระนามพญา รถกระบะรถขายอะไรก็มา แต่หากว่าตะวันแต่หากว่าเองไม่เห็นตะวันอยู่บนท้องฟ้าอย่าพูด <laughs> อย่าขำท่า
ต่อไปเหอะนะ
แต่หากว่าเอง
ใช้หัวเล่นดีๆอะไรอะแต่สำคัญก็คือได้ละได้ละหนึ่งสองสามได้ละได้ละหนึ่งสองสาม แม่แก้วแม่ปราง โทรศัพท์ใคร
และเหตุใดจึงพูดว่าไปไม่ใช่
ตัง ตังตังอายุวันนังสุขังพลัง
คุณจะเอากำไรฟาด
ไม่เห็น
ตลกแหละ
ไม่มีใครเห็นแล้วไป เข้าในครัวดีกว่า
วันนี้ค่ะ
ชื่ออะไรนะ ไอ้น้ำเงินชื่ออะไรนางไม่ใช่คนอยุธยา จึงมี ข้าไม่ให้ไปยุ่งกับขุนหลวง ข้าหวง เอ็งไปกระท่อมกับข้าเถิด
ได้สิคะ ไม่ลอยกันหรอคะ
รออึ่งเพิ่มพูดก่อน เฮ้ยไม่แวะ
ไม่แล้วไม่แล้ว
ไม่แวะ ไม่ ไก่ อะไรนก ไก่
ฉลามงับคืนจะเอาผ้าข้าไปกองกะทิลือ
เฮ้
อ้าวเราพ่อของท่านเขียนไม่เป็นหรือ
มึงถามเยอะได้ไหม
ถ้างั้นหน้านี้ก็ได้
จิ๋วจิ๋วจิ๋ว
นั่งเรือ
โอ๊ยปวดคอ เปลี่ยนได้ ว้าว มีแต่น้องเท่านั้นที่กล้าชนพายุลูกนี้เจ้าค่ะ
ภูเขา
พี่ไปก่อนเอาอีกทีมาให้น้องแก้ตัวเร็วๆ มาแล้วเหนื่อยหรือไม่ถ้าอยากไปข้าจะไปด้วย
หวานหอมใช่หรือไม่
กำลังจะเอาเข้าปาก
อ๋อเจ้ากินช้าคนอื่นเขากินหมดแล้ว
ได้ทีหลัง
ไอ้นี่ก็ได้ก่อนละเมียดคำอยู่นั่นน่ะกูรอทีวะ
ข้ากอดก่อน ต้องรับข้าอยู่ ต้องรับข้าอยู่ตรงนี้
เศร้าเหรอ
ไม่เอาเจ้าทำหน้าอย่างนั้น มันไม่มีเลยเอาเจ้าดูสิ
อ้าวแล้วพวกนี้ล่ะ
ไม่เห็นหรอกนะ
อย่าค่ะช่วยด้วยช่วยพุตานด้วย โอเคเดินใหม่นะ
ถูกลากมาแล้วมันเป็นแบบ
แล้วก็ไม่ต้องเสียใจที่เราจะต้องใจจากโอ้ยทุยทุย
ข้า
พูดว่าอะไรวะ ข้าตั้งชื่อลูกแล้วขอรับ ชื่อพ่อพัด
แล้วบทว่าอะไรนะ
ขนาดกูยังไม่ได้ แต่ไก่ ขัน
ข้างหูด้วยเดี๋ยวส่งให้ผมส่งให้
เราอย่านับดังเขารู้